สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คาดว่าคุณที่บ้านเต็งสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพุธนี้มีมาฝาก ห้า อี พี เป็นตัวเน้นเดี่ยวเน้นชุดทั้งหมด วันนี้บอลโอเคไม่ตัดออกครับ ปกติจะตัดออกเหลือสี่ตัว แต่ช่วงหลังชอบตัดเอาทีมที่บวกออก เก็บทีมที่ติดลบไว้ วันนี้เลยจัดมันห้าเลย มีห้าตัวกับเน้นมันห้าตัวเลย เป็นชุดขุนพลจากบอลโอเคที่จะนำไปลงทุน และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เซบีย่ากับ พี เอส วี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป เซบีย่ากับ พี เอส วี แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้า ราคาเปิดมามีแค่น้ำต่อลบสิบ เป็นเกมในกลุ่ม B กลุ่มนี้มีอาร์เซนอลเป็นทีมจ่าฝูงเก้าคะแนน ตามมาคือ พี เอส วี มีห้า ลองมีห้า เซบีย่ามีสอง ยังไม่รู้เลยว่าทีมไหนจะตามอาร์เซนอลผ่านเข้ารอบไปได้ ต้องลุ้นกันสามทีมนี่แหละก็คือ พี เอส วี ลอง แล้วก็เซบีย่า เงื่อนไขของเซบีย่าเกมก็คือวันนี้จะต้องเอาชนะ พี เอส วี ให้ได้ เพื่อที่จะมีคะแนนเท่ากับ พี เอส วี คือห้าคะแนนเท่ากัน และถ้ายิ่งลองแพ้อาร์เซนอลก็จะมีสามทีมที่มีห้าคะแนนเท่ากัน ไปวัดกันในเกมสุดท้าย นี่คือสิ่งที่เซบีย่าวาดฝันไว้ เพราะว่าพวกเขามีคะแนนน้อยกว่าทีมอื่น มีแค่สอง เงื่อนไขนี้ดีสุดคือชนะ พี เอส วี ให้ได้ก่อน เพื่อจะมีห้าคะแนนเท่า พี เอส วี อย่างน้อยนะ ก็เท่า พี เอส วี ก่อนทีมหนึ่ง และถ้าว่ากันในเกมสุดท้ายว่าจะชนะได้อีกหรือเปล่า ถ้าชนะได้อีกก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบได้เหมือนกันสำหรับเซบีย่า แน่นอนพวกเขาจัดเต็ม ในขณะที่ พี เอส วี มีแล้วห้าคะแนน เกมนี้ของแค่ไม่แพ้ก็ถือว่าไม่เสียหายลุ้นกันในเกมสุดท้าย แล้วก็ลุ้นได้ง่ายกว่าเซบีย่าอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาจะมีหกคะแนนเนี่ย แต่ถ้าชนะได้เลย พี เอส วี แหมยิ้มเลย เกมสุดท้ายนี่ยิ้มเลย มีทางเลือกของเกมมากขึ้นกว่าที่ต้องชนะอย่างเดียว อย่างไรก็ตามนะ บอกเลยว่าเกมนี้แม้เซบีย่าจะถูกบอกว่าจะต้องเอาชนะ จะต้องชนะ จะต้องทำให้ได้ แต่เซบีย่าย้อนกลับไป สิบเอ็ด เกมหลังสุดจากทุกรายการ พวกเขาบุกเอาชนะทีมรองหมอนแบบชนิดที่ว่านอกลีกได้แค่เกมเดียวในศึกโคปาเดเล ที่เหลือมีแต่เสมอกับแพ้ แล้วจะไว้ใจได้เหรอ จะเอาชนะทีมอย่าง พี เอส วี ได้เหรอ พี เอส วี เองแม้จะออกมาเยือน แต่ต้องบอกนะครับว่า สิบสาม เกมหลังสุด พี เอส วี แพ้ไปแค่เกมเดียว คือเกมที่พวกเขาเล่นในเกมกระชับมิตรโรเตชั่นทีมเอาสำรองบวกดาวรุ่ง เล่นกับชาเก้ เกมเดียวจริงๆ แล้วมีเกมอุ่นเครื่องด้วย ส่วนที่เหลือนั้นพวกเขาชนะ สิบ เกมเสมอ สอง เกม โอกาสที่จะแพ้ในเกมนี้ยาก ทีมหนึ่งโอกาสที่ชนะก็ยาก ทีมหนึ่งโอกาสที่จะบุกไปแพ้ให้ก็ยาก ราคามันถึงมีแค่ลบสิบไง แต่ถ้าดูดูตามเนื้อผ้า ถ้าจะคาดหวังในเกมรุกก็คงจะคาดหวังจาก พี เอส วี มากกว่าที่เป็นเซบีย่าไหม อันนี้ก็ต้องตึกตรองกันดูนะครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ควรจะต้องบอกกล่าวเล่าสิบ ส่วนในแง่ของการลงทุนอย่างที่ท่านเห็นนะ ห้าเกมหลังสุดเซบีย่าไม่มีกำไรเลย เจ้าหนึ่งขาดทุนสี่ ส่วน พี เอส วี นั้นกำไรสี่ขาดทุนหนึ่ง การเจอกันเกมแรกในรายการนี้ พี เอส วี เสมอกับเซบีย่าไป สองสอง วันนี้ราคามีมาแค่น้ำ ด้านตัวพูตัวแฮนดิแคปหลักจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกที่จะเชื่อใจ พี เอส วี ทีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ช่องเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง พูเลือก พี เอส วี แฮนดิแคปในราคามีลบสิบ นะต่อกันแค่น้ำลบสิบ ปรากฏว่าเจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเซบีย่า และสี่ต่อหนึ่งเดียวกันไปปรับราคาลดลงในช่อง พี เอส วี ทีมเยือน เพราะฉะนั้นด้วยข้อมูลพื้นฐานด้วยพูด้วยแฮนดิแคป อยู่กับ พี เอส วี ครับ นะอยู่กับ พี เอส วี ในราคาลบสิบเนี่ย เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพุธศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ พี เอส วี ใครที่ยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนกัน อ่า รบกวนฟังกันให้ครบถ้วน ชอบตัวไหนก็ตาม ไม่ชอบตัวไหนก็ผ่าน หรือว่าจะสวนก็ได้ แต่ทุกคู่ท่านเข้าไปรับฟังท่านจะรู้ข้อมูลพื้นฐานการลงเล่นในบ้านห้าเกม การเจอกัน การทำกำไร ตัวพูตัวแฮนดิแคป เอาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ ซึ่งสำคัญมากในการลงทุน นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อี พี สาม ตัวที่สาม พี เอส วี